ต้อนรับเข้าสู่ช่วง 5 map Roblox น่าเล่น ช่วงที่จะเอา map Roblox สนุกๆน่าสนใจมาแนะนำกัน โดยที่จะไม่ใช่การจัดอันดับแต่อย่างใดนะ ถ้า map สุดโปรดของคุณไม่อยู่ใน list เนี่ยก็ไม่ต้องเสียดายไป เพียงแค่คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามา แล้วถ้ามี EP ต่อไป map สุดโปรดของคุณก็อาจจะเข้ามาอยู่ในคลิปก็ได้นะสำหรับหัวข้อในครั้งนี้ก็คือ map สำหรับเล่นกับเพื่อน 2 คน แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะว่าหัวข้อนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมมากๆเลย ตอนแรกแค่กะจะทำเฉยๆเพราะว่ามันครบ list จำนวน5 map พอดี กลับกลายเป็นว่าล้านวิวเลย อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ โดยในคราวนี้ก็จะเป็น map ที่เน้นเล่นกับเพื่อน 2 คน ที่จะมากันในหลากหลายแนวเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้ความร่วมมือ obby ปั่นๆ หรือจะไขปริศนาก็มากันทุกรูปแบบ เลือกเล่นได้ตามสไตล์ของคุณและเพื่อนเลย โดยในคลิปนี้จะมี map อะไรกันบ้าง ก็ไปดูกันเลยดีกว่า Magnet Mate สำหรับสาย obby เผื่อคนที่ยังไม่รู้จักคำว่า obby นะ map แนวนี้ก็จะเป็นการกระโดดกระโดด parkour ที่เราจะต้องไต่ให้สูงขึ้นไปเพื่อเข้าเส้นชัยให้ได้ ซึ่ง map นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง map แนวนั้นแหละ แต่ก็จะมีฟีเจอร์ที่จะต้องใช้ 2 คนในการผ่าน โดยจะเป็นการกำหนดให้เราเป็นแม่เหล็ก ที่คนหนึ่งจะเป็นขั้วบวก และอีกคนก็จะเป็นขั้วลบ โดยที่จะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกัน สีแดงก็จะมีความสามารถในการผลักเพื่อนของเราให้กระเด็นออกไป ตามที่เราได้เลือกควบคุม ก็จะมีปุ่มลูกศรโชว์อยู่ด้านหน้านะครับสำหรับใครที่กลัวเล็งไม่แม่น ส่วนตัวละครที่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะมีความสามารถในการดูดเพื่อนเข้าหาเรา วิธีการดึงและดันเนี่ยก็ใช้การกดค้างเอาไว้ จากนั้นจะมีเกจระดับความแรงขึ้นมา ยิ่งเราปล่อยให้เกจมันสูงเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งไกลเท่านั้นแหละ แต่อย่าคิดว่าแค่แรงสุดเราจะผ่านนะ เพราะถ้าชาร์จเลยจุดๆหนึ่งไปเนี่ยตัวละครที่กระเด็นไปเนี่ยจะอยู่ในโหมด ragdoll ที่จะหมุนมั่วไม่สามารถควบคุมบังคับทิศทางได้เลย ด้านการออกแบบ map เนี่ยก็ถือว่าสร้างสรรค์นะ ไม่ได้มีผลักหรือดันไปในแนวราบเท่านั้น เราก็ต้องหาทางดันขึ้นสูงข้างบน หรือดูดผู้เล่นจากข้างล่างมาด้วย ยิ่งด่านหลังๆเนี่ยไอเดียดีมากเลยอ้อแล้ว map นี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะใจดีนะ เพราะว่าจุด checkpoint เนี่ยมีมาให้เยอะเหมือนกัน แบบถ้าเราพลาดตกหรือไปผิดทิศทางเนี่ยก็ยังพอมีเชือกให้ไต่กลับไปยังที่เดิม map นี้ในมือถือเข้าเล่นได้ด้วยนะ Defusal หน่วยกู้ระเบิดมาแล้ว ข้างหน้าเรามีกล่องระเบิดอยู่ เป้าหมายของเราก็คือทำการหยุดการระเบิดให้ได้ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ เพราะว่าระเบิดลูกนี้เนี่ยมันมีโมดูลที่เราจะต้องไขปริศนาให้ออกก่อน ถึงจะหยุดการทำงานได้อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้กระดาษคู่มือเพื่อดู ก็ง่ายๆนี่ แต่ว่ากระดาษเนี่ยดันไม่อยู่กับเรานี่นะสิ แมพแห่งความสามัคคีที่หนึ่งคนต้องคอยแก้ไขปริศนาหยุดการระเบิด โดยที่อีกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนแนะนำว่าการปลดระเบิดนั้นเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง คนแก้ระเบิดก็จะต้องบอกรูปร่างรูปทรงของปริศนาว่าเป็นอย่างไร อีกคนก็ต้องหาว่าไอ้ปริศนาเนี่ยมันคืออันไหนกันแน่ ถ้าหาเจอแล้วก็ต้องบอกวิธีแก้ไขกลับไปให้ถูกต้องตามลำดับแบบแม่นๆ เพราะอีกฝ่ายเนี่ยก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าที่คุณพูดอยู่เนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ ถือว่าเป็นแมพที่วัดความสามัคคีและซิงค์ความหมายความเข้าใจศัพท์แปลกๆนี่น่าจะโผล่มาเยอะพอสมควรเลยแหละ จะแก้ไขปริศนากู้ระเบิดกันได้หรือไม่ หรือมันจะระเบิดตูมคามือจนหัวร้อนเนี่ย ก็ลองไปดูกันได้เลย โดยที่แมพนี้ใครจะเล่นในมือถือเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้นะอ้อลืมบอกไปแมพนี้มันก็คือ Keep Talking and Nobody Explodes นั่นแหละ Boat Life into a Better Life พายเรือไปถึงฝั่งฝันเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น แมพ Roblox แนวสามัคคีแบบปั่นๆฮากันไม่พัก เราจะได้พายเรือลำหนึ่ง เป้าหมายก็คือการพายเรือให้ไปถึงเส้นชัยให้ได้ ก็ถ้ามีแค่นี้มันจะไปสนุกอะไรล่ะ เพราะงั้นเราก็เลยจะสามารถมีไม้พายได้แค่คนละอันเท่านั้น โดยวิธีการพายเนี่ยก็ให้ชูไม้พายขึ้นมา แล้วจุ่มลงไปในน้ำ จากนั้นก็ทำการลากไม้พายเนี่ยดันเรือแล่นออกไปให้ได้ และก็ต้องอย่าลืมควบคุมทิศทางด้วยนะ เพราะถ้าเราไม่คุมทิศทางแล้วเราก็เตรียมหมุนวนอยู่ที่เดิมได้เลย เราจะต้องกะจังหวะวัดความซิงกับเพื่อน พายไปให้ถูกเดินไปข้างหน้าเลี้ยวให้ถูกจังหวะให้ได้ ซึ่งเรือลำนี้เนี่ยบอกเลยว่าขยับง่ายจัดครับพลาดทีนึงเนี่ยคือหมุนไม่พักเลย รับประกันความปั่นได้เลย ยิ่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยยิ่งสนุกยิ่งปั่นของจริงเลยแหละ แต่ว่าระวังลุกมาชกกันเองด้วยนะ เพราะนี่น่าจะเป็นแมพที่หัวร้อนที่สุดในคลิปนี้แล้วแหละ โดยในมือถือเนี่ยแน่นอนว่าสามารถเข้าไปพายเรือถึงฝั่งฝันกันได้ด้วยนะ Staying Together แมพลูกผสมของการร่วมมือและการแก้ไขปริศนา ที่บอกเลยว่าปวดหัวเอาเรื่อง โดยจะเป็นแมพ Roblox ที่เราและเพื่อนเนี่ยจะถูกเชื่อมกันด้วยวงกลมแคบๆวงหนึ่ง โดยมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งก็คือห้ามหลุดออกจากวง และแค่นี้งั้นเหรอ ไม่ใช่เลย เพราะว่าระหว่างการเดินทางเนี่ยจะมีปริศนามาให้แก้ ที่จะเป็นแนว puzzle แบบจริงๆครับใช้สมอง 300% กันเลยทีเดียว ปริศนาก็ต้องไข วงก็ต้องห้ามออกห้ามหลุดอีก ในส่วนของการออกแบบปริศนาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีครับ ไม่ใช่แค่ความยากเท่านั้นนะ แต่ว่ายังออกแบบดีไซน์เข้ากับเงื่อนไขที่ว่าเราจะต้องห้ามออกจากวงอีกด้วย อย่างอันนี้เนี่ยก็คือคนหนึงจะต้องอยู่ข้างบน และอีกคนหนึงอยู่ข้างล่าง เราจะต้องนับจังหวะแล้วกระโดดไปให้พร้อมกันถึงจะผ่านได้ ใครที่อยากปวดหัวกันแบบตึงๆเนี่ยแบบนี้เหมาะแบบสุดๆเลยครับ โดยในตอนนี้มีอยู่ 2 part นะ และในมือถือเนี่ยก็สามารถจัดไปเข้าเล่นได้ แต่ขอเตือนก่อนนะว่าถ้าจะเล่นกับเพื่อนเนี่ยแนะนำว่าให้สร้างห้อง private นะ เพราะว่าแมปเนี่ยมันล็อก 2 คนมาให้เลย Race Around the World แข่งขันทัวร์รอบโลก รู้จักรายการ The Amazing Race กันบ้างไหม The Amazing Race เนี่ยจะเป็นรายการเรียลิตี้ทางโทรทัศน์นั่นแหละ ที่จะแบ่งทีมออกเดินทางไปถึงเส้นชัยให้ได้ โดยที่ map นี้เนี่ยก็จะมีคอนเซปต์เหมือนกันเลย โดย map Race Around the World เนี่ยจะแบ่งทีมผู้เล่นออกเป็น 2 คน ซึ่งจะแบ่งออกเป็นหลายๆทีมเลย เป้าหมายก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ คือเดินทางไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ แต่ว่าจะไม่ใช่ map แบบ Open World นะ ก็จะเป็นการเดินทางแบบเป็นด่านๆไป เริ่มแรกพิธีกรรายการเนี่ยจะให้จุดหมายและตังเริ่มต้นมา เมื่อได้สัญญาณการออกตัวเนี่ยก็จะสามารถเดินทางได้ โดยที่ก็จะมีรูปแบบการเดินทางมาให้เลือกไม่ว่าจะเป็นการเดินเท้า นั่งรถบัส ขึ้นเรือหรือแท็กซี่ โดยที่จะมีความเร็วในการเดินทาง และเงินที่ต้องจ่ายแตกต่างกันออกไป หรือถ้าจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็จะมีสายการบินมาให้เราเลือกด้วย ก็คือการออกช้าออกเร็วนั่นแหละ ถ้าเรา manage การเดินทางได้ดีพอดีเป๊ะเนี่ย ก็จะสามารถขึ้นเครื่องได้ทันทีไม่ต้องรอเที่ยวบินใหม่ บางทีถ้าคำนวณมาดีแล้วแต่ว่ามาช้าไปเนี่ยก็จะไม่มีตั๋วให้เหมือนกันนะ ก็ต้องรอเที่ยวใหม่เหมือนกัน ในระหว่างการเดินทางเนี่ยจะมีมินิเกมมาให้เล่นด้วย แบบไปจอดจุดแวะพักแรกก็อาจจะมีมินิเกมมาให้เราเล่นกันอย่างนับนกหาสิ่งของ หรือจะมาเป็นแบบภารกิจทีมเวิร์กเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ อย่างเรียงลำดับอะไรพวกเนี้ยถ้าทำไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะไปช้ากว่าใครนั่นเอง เมื่อมาถึงจุดหมายการครบแล้วทุกคนเนี่ยใครที่มาถึงเป็นทีมสุดท้ายก็จะถูกคัดออกจากรายการไป แล้วก็จะเริ่มต้นโดยการให้จุดหมายใหม่ แล้วก็จะคัดออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือทีมสุดท้ายที่กลายเป็นผู้ชนะ ซึ่งลำดับการเข้าเส้นชัยในแต่ละรอบเนี่ยก็จะส่งผลต่อลำดับการออกตัวในจุดหมายต่อๆไปด้วย ส่วนในจุดแรกใครที่เข้าก่อนเนี่ยก็ได้ของแถมเป็นบัตรผ่านมินิเกมด้วยนะสองคู่หูเพื่อนและคุณเนี่ยจะสามารถผ่านภารกิจเดินทางมาถึงจุดหมายและกลายเป็นผู้ชนะได้หรือไม่ก็ไปจัดกันได้ และใครที่เล่นแบบนี้ในมือถือนะครับก็สามารถเข้าเล่นได้นะ เรียบร้อยครบไปหมดแล้วกับ5 map Roblox น่าเล่น ที่เอาไว้เล่นกับเพื่อน 2 คนใน EP ที่ 2 หวังว่าจะถูกใจกับใครที่กำลังหา map ปั่นๆสนุกๆเล่นกับเพื่อนนะ ใครที่ไปลองมาแล้วชอบ map ไหนใน list นี้ที่สุดเนี่ย ก็อย่าลืมแวะกลับเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ หรือเฮ้ยมันมี map ที่คุณเล่นกับเพื่อนแล้วชอบมาก แต่ว่า 2 EP แล้วเนี่ยยังไม่มี map นั้นโผล่ออกมาเลย ก็สามารถพิมพ์แนะนำเข้ามากันได้นะครับ เพราะแน่นอนว่า map ดีๆเนี่ยจะถูกเห็นได้ส่วนมากก็จะมาจากการแนะนำกันนี่แหละ ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ รบกวนช่วยพิมพ์คำว่าพี่กินอะไรอยู่อะมาทีได้ไหมครับ จะได้รู้ว่ามีคนดูคลิปจบเท่าไหร่ แล้วก็คนที่มาอ่านคอมเมนต์เนี่ยจะได้งงด้วยว่าเฮ้ยมันพูดเรื่องอะไรกันวะ ไปละ